ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ ขวัญ อุษามณีตอบกลับหน้าแฟนคลับหลังเผยลุคใหม่แต่กลับเจอวิจารณ์แรง เจอวิจารณ์แต่งหน้าพังมาก เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับขวัญ อุษามณีไวทยานนท์นางเอกเจ้าของฉายานางเอกหน้าบาร์บี้ โดยต้องบอกเลยว่าสาวขวัญนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานาน และเป็นหนึ่งในนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่านางเอกหน้าบาร์บี้นั้นจะเจอดราม่าเข้าแล้ว หลังสาวขวัญได้ออกมาโพสต์รูปในลุคแต่งหน้าใหม่ ที่เน้นปากอวบอิ่ม หรือการทาแบบเกินขอบปากเพื่อให้ปากดูหนาเซ็กซี่ ตามเทรนด์การแต่งหน้าของต่างประเทศ ซึ่งงานนี้ก็ดูเหมือนว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับนั้นจะไม่ชอบลุคนี้ของสาวขวัญ ต่างเข้ามาบอกให้กลับไปแต่งหน้าใสๆทาปากบางๆแบบเดิมบ้าง หรือบอกว่าดูแก่ไปบ้างทำเอาเจ้าตัวถึงกับออกอาการหัวเสียไม่น้อยไล่ตอบกับแฟนคลับเอาไว้ว่า แต่ขวัญชอบแบบนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่อิ่มไม่เลิฟค่ะ ขวัญชอบแบบนี้มากกว่าค่ะ อีกทั้งยังได้ลงรูปพร้อมระบุแคปชั่นที่เป็นการตอกหน้าชาวเน็ตเอาไว้ว่า Life is better in pink แต่งหน้าก็ฟินล้างหน้าฟินยิ่งกว่าค่ะ ลิปกลอสกำลังมานะคะ by ยู ซี ของขวัญเช่นเคย ปากไม่อิ่มอุตสาไม่เลิฟ ขอบอสคัดมาให้ก่อนนะ